สวัสดีครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ กินร้อนช้อนเรานะครับ ช้อนเรา หลีกเลี่ยงชุมชนแออัดสวมหน้ากาก ล้างมือบ่อยๆนะครับ ครับ ไปเฮ็ดงานก็ หลีกเลี่ยงการสัมผัสการใส่ยังร่วมกันครับ วิธีนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ ห่อข้าวไปกินในที่ทำงานครับ กับข้าวอยู่บ้านเฮานี่ละ กินร้อนๆอาหารร้อนๆเฮ็ดใหม่ๆ อืม ออกไปไสบ่ได้ก็ห่อข้าวไปกินพี่น้อง อืม มันต้องปรับตัวมันต้องปรับตัวครับ ปรับตัวปรับตัว อืม มันอยู่ในไข่เจียวไข่เจียว อืมไข่เจียว กับ ผัด เต้าหู้ใส่ผัก มีแครอทครับพี่น้องแครอท มีผักกาด ขาวกะหล่ำปลี อืม บ่เน้นครับบ่เน้นหลายเน้นพอได้กินครับ เอาพอได้อิ่ม อืม พอได้อิ่มครับ ครับ อืม ครับก็ได้แค่นี้แหละครับพี่น้อง มื้อเที่ยงมื้อเที่ยงครับเช้ากินแล้ว อืม เฮ็ดจั่งใดได้พี่น้องปรับตัวปรับตัว นะครับ เว้นระยะทางสังคมอยู่ช่วงนี้นะครับหลีกเลี่ยงได้เป็นหลีกเลี่ยงพี่น้อง อืมเพื่อเราและเพื่อ คนอื่นด้วยครับ ครับปลอดภัย เราจะผ่านพ้นไปด้วยกันครับเพื่อนๆ ลองมาเลยครับเด้อเด้อ ห่อข้าวไปกินทีมงานครับ นี่สอนกับช้อนเฮาครับ ไปนำ เรียบร้อยแล้วไป ขอบคุณเพื่อนที่ตามชมครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแซ่บๆด้วยพี่น้องแซ่บๆแซ่บๆครับสวัสดีครับ